สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลจำนวนหน่วยกิต ทางการโค้ชของเราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของ ICF เพื่อจะได้เป็นประโยชน์เวลาเราใช้ต่ออายุ Credential ของเราทุกๆ 3 ปีนะครับ วิธีทำก็คือเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ ICF ก่อนตามนี้เลยนะครับ coachingfederation.org นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นเราก็ sign in ใส่ password ของเรา แล้วก็คลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้าส่วนตัวของเรานะครับ อันนี้ผมก็ sign in เข้ามาแล้ว ก็มีชื่อมนตรีอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิก ที่ชื่อของเราเลยครับ เพื่อเข้าไปสู่หน้าโปรไฟล์ส่วนตัวของเรา ซึ่งเราได้กรอกรายละเอียดหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ส่วนตัวของเรา จากนั้นให้คลิก edit profile ครับ edit profile เขาก็จะเปิดหน้าต่างมาอีกหนึ่งหน้าต่างให้เรานะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้ารายละเอียดของเรา ซึ่งเราสามารถเข้าไป edit ได้ทั้งหมด รวมถึงดูหลักฐานต่างๆ ว่าที่เราจ่ายค่าสมาชิกไปแล้ว ใบเสร็จอยู่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใบ cert ต่างๆ ของเราที่เกี่ยวกับ credential ก็อยู่ตรงนี้ จากนั้นให้เรา scroll down ลงมาเลยครับ ถ้าเราจะกรอกข้อมูลเรื่องจำนวนชั่วโมง scroll down ลงมาจนกระทั่งเห็นคำว่า my credential ตารางนี้นะครับ อันนี้ผมต่ออายุไปแล้ว เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ credential เราคืออะไร จะต้องต่ออายุอีกทีเนี่ยปีไหนนะครับ 2025 แล้วก็จำเป็นจะต้องใส่ชั่วโมง CCE เข้าไป วิธีใส่ก็คือให้มาคลิกที่ Credential Renewal Application ครับ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนหน้า Windows ให้เป็นหน้านี้ นะครับ ว่าเราต้องการจะใส่ชั่วโมง CCE ใช่ไหม จะมีหน้า Dashboard กับมีเมนูที่เรียกว่า Continuing Coach Education Hours ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยครับ คลิก Continuing Coaching Hours เข้าไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกเราว่า ภายใน 3 ปีนี้คุณต้อง เก็บหน่วยกิตทั้งหมดกี่ชั่วโมง แบ่งเป็นประเภทอะไรบ้าง Core Competency กี่ชั่วโมงนะครับ เป็น Coaching Ethics กี่ชั่วโมง และที่เป็น Resource Development ที่ไม่เกี่ยวกับ Core Competency เนี่ยกี่ชั่วโมง แต่สำหรับ พวกเราที่เป็น Credential อยู่แล้วเนี่ยเราก็ดูง่ายๆเลยครับ ลงมาข้างล่างเขาจะสรุปให้เราเลยครับว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรบ้าง แล้วเราใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วหรือยัง แล้วเทียบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเราทำได้สมบูรณ์หรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นแดชบอร์ดง่ายๆ จากนั้นเราก็จะใส่ข้อมูลนะครับ ผมจะลองใส่ข้อมูลให้ดู คลิกไปที่ Enter Training Hour ครับ พอคลิกไปเนี่ยก็จะมีหน้าต่างเล็กๆ ขึ้นมาให้เราอีกหนึ่งอัน ให้เรากรอกข้อมูลนะครับว่าเราจะใส่หน่วยกิตประเภทไหนที่เราได้มา เช่น ผมจะลองใส่ Core Competency นะครับ แล้วก็ถามว่าหน่วยกิตนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับผมจะลองใส่ของผมเนาะ ผมก็ได้มาจากบริษัท Smart Code Intelligence Thailand นะครับ Course Name หน่วยกิตนี้คุณไปศึกษาเรื่องอะไรมา ทั้งหมดนี้ให้ดูจากใบ Certificate ที่เราได้รับเวลาเราไปอบรมต่างๆมาแล้วเขาแจกใบ cer ให้เรานะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรที่ ICF รับรองเราก็จะได้หน่วยกิตมาด้วยนะครับ คราวนี้ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ไปดูสิครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เราโหลดไฟล์เข้าไปด้วยเป็นหลักฐานนะครับ upload certificate เรามาคลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จเนี่ย ผมก็จะเลือกไฟล์เนาะ ไฟล์ที่ผมจะเลือกเนี่ยผมเลือกไฟล์ที่ ผมเก็บหน่วยกิตไว้ในแต่ละปีปี 21แล้วกันเนาะ ผมไปศึกษาเรื่อง Spiritual Enneagram มา แล้วผมก็ได้ใบ cer มานะครับ ใบ cer ก็จะหน้าตาแบบนี้ออกโดยบริษัทนี้นะครับ ชื่อของผมเป็นผู้เรียนแล้วก็เขาจะแจ้งว่า เราได้เรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ ตรงนี้เราต้องเอาไปกรอก ทีนี้หน่วยกิตดูตรงไหนใบ cer ที่ดีจะต้องบอกด้วยว่า คอร์สที่คุณเรียนเนี่ย คุณจะได้ 3 หน่วยกิตนะ อยู่ในหมวด Core Competency และคุณได้ 9 หน่วยกิตเลยนะสำหรับ Resource Development เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ใน เว็บเมื่อสักครู่ครับ เพราะนั้นคอร์สของผมชื่ออะไรนะลืม <laughs> ขอดูอีกที ชื่อนี้ครับ Spiritual Enneagram for Leadership Potential ใช่ไหมครับ ผมก็กรอกเข้าไป Spiritual ผมกรอกไว้แล้ว Spiritual Enneagram for Leadership Potential โหลดไฟล์เราก็โหลดไฟล์ของผมอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็โหลดไฟล์เข้าไป ก็จะมีชื่อไฟล์ที่เราตั้งไว้โหลดเสร็จแล้ว เราเรียนตั้งแต่วันไหนขอดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าเราเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ 30 มิถุนาถึง 8 กรกฎาคม 21 นะครับแล้วก็เรียน 30 มิถุนา 21 30 มิถุนา 21 นะครับ ถึง 8 กรกฎาคมใช่ไหมครับ 21 8 กรกฎาคม 21 ทั้งหมดกี่หน่วยกิต เนื่องจากในใบ cer นี้นะครับ ในใบ cer เนี้ยเขาจะบอกว่า เราได้ Core Competency 3 ใช่ไหมครับ และอันนี้เรากรอกในหมวด Core Competency เนาะ เราก็ใส่ไป 3 ชั่วโมงครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ save ครับ โอเคนะครับ พอ save เสร็จ มันก็จะไปเด้งเข้าไปอยู่ในหน้าก่อนหน้านี้ครับ ว่าเราได้ใส่ข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวเราลองเช็คดูกันนะครับ อันนี้ มันก็จะ refresh ให้เราใหม่ เราก็ลงมาดูเนี่ยแปลว่าเรากรอกเรียบร้อยละ ได้เข้ามาเรียบร้อยมีเอกสารด้วยเข้าไปดูก็ได้ครับว่าตรงกับที่เราโหลดจริงไหมก็ตรงนะครับ แต่เนื่องจากหลักสูตรเนี้ยเราได้ Resource Development ด้วยอีก 9 หน่วยกิต เพราะฉะนั้นทำยังไงเราก็เข้าไปกรอกใหม่ได้ครับ เราก็ใส่ Enter เข้าไปเลยเหมือนเดิมครับ กรอกใหม่ครับว่าเราจะเป็น Resource Development แล้วนะ ก็คือตรงนี้กดเข้าไป ใครเป็นคนออกใบ cert นี้ให้เราก็บริษัท Smart Coach Intelligence Thailand นะครับ ชื่อหลักสูตรคือชื่อเดิม โหลดไฟล์ใหม่ไหมอยากโหลดก็โหลดนะครับ ก็โหลดไฟล์ใหม่เหมือนเดิมได้ก็โหลดไป เสร็จแล้วเดทก็เหมือนเดิมนะครับ 30 ใช่ไหมครับ เราเริ่มเรียนตั้งแต่ 30 มิถุนา21 เรียนถึง อุ้ยเราเรียนถึงเมื่อไหร่นะ ผมกรอกผิดไหมอ่ะ8 กรกฎาคมถูกแล้ว 8 กรกฎาคมนะครับ 21 เลือกปีให้ถูกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเขาตรวจเนี่ยเขาตรวจหลักฐานตามที่กรอกเทียบกับใบ cert ที่เราโหลดเข้าไปนะครับ ก็ 8 กรกฎาคมคราวนี้ในหมวดในหัวข้อนี้เราได้หน่วยกิตเท่าไหร่เอ่ย resource เราได้ 9 ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ 9 เสร็จแล้วเราก็ save ครับโอเคนะพอ save เสร็จมันก็จะวิ่งเข้าไปเก็บข้อมูลให้เรา เสร็จแล้วมันก็จะ refresh หน้าเมื่อสักครู่นี้ใหม่ เราก็เข้าไปเช็คว่าเข้ามาหรือยังมันก็จะ refresh ปุ๊บ scroll down ลงมาครับได้แล้ว 3 หน่วยกิต core competency ที่เรากรอกตอนแรกนะครับ แล้วอีก 9 หน่วยกิตในหลักสูตรเดียวกัน ชื่อหลักสูตรนี้ Enneagram เนี่ยครับResource Development เราโหลดหลักฐานเรียบร้อย อันนี้เราตรวจสอบได้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะถูกเก็บไว้ในนี้ กรณีที่ท่านไปเข้าคลาสที่เป็น mentoring โปรแกรมนะครับ แล้วก็ได้หน่วยกิตด้วยนะครับ ท่านไปเรียนไปเป็น mentoring เข้าเป็น mentoring 10 ชั่วโมงเนี่ยท่านก็ได้หน่วยกิตด้วย ก็สามารถกรอกได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูนะครับ ก็เข้าเหมือนเดิมครับ enter training hours มาเลือก type ที่เป็น mentor coaching ครับ ถามว่าในการที่ mentor คนนี้มันมี 2 ประเภท คือเราเป็นคน mentor เขา หรือว่าเราได้รับการ mentor นะครับ กรณีที่เราเป็นผู้รับการ mentor นะครับ เราเป็น mentee เราเป็น mentee เราก็มาเลือกครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับการ mentor หรือเราเป็นผู้ให้ ของผมเนี่ยผมเป็นผู้ให้ mentor เพราะผมมีหลักสูตร mentoring เพราะนั้นผมก็เลือก I deliver mentor นะครับ แต่ผมจะทำตัวอย่างหนึ่งให้ดูก่อนว่ากรณีที่เราอ่ะเป็น mentee คือเป็นผู้รับ mentor นะครับเราก็คลิก I receive เสร็จแล้วมันก็จะถามว่า mentor เราชื่ออะไรสมมุติ mentor ของเราชื่อหมอมนตรี แล้วก็มนตรีเข้าไป นะครับ ก็ใส่ชื่อ นามสกุลไป เพราะอันนี้เขาจะเอาไปเทียบว่า mentor ท่านนี้เป็น mentor ที่ลงทะเบียนขึ้นสังกัด ICF จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องใส่ mentor email mentor email ก็ใส่เข้าไป ถามว่า mentor coach credential mentor ก็คือคุณหมอมนตรีเนี่ย เขาเป็น credential อะไรของผมก็เป็น pcc เนาะ แล้วก็ถามว่ามีหลักฐานไหมว่า mentor ยอมให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเขา เม <laughs> ติ๊กไป ก็ต้องมีนะครับ ก็อาจจะเป็น verbal หรือบางทีคุยกันทางไลน์บอกว่าขออนุญาตนำข้อมูลอาจารย์ เข้าไปใส่ในเว็บไซต์ ICF เพื่อต่ออายุนะคะ อะไรก็ได้หมดนะครับ แล้ว mentor ครั้งนี้เริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ลองดูนะครับ ผมจะให้ดูว่า เวลาเราเป็น mentor เราไปเป็นผู้รับ mentor เนี่ยครับ เราก็จะต้องได้ใบ cert มาเนาะ ว่าเราเนี่ยได้รับ mentor ไปเข้าคลาส mentoring เนี่ย กี่ชั่วโมง อันนี้เขา15 ชั่วโมงนะครับ ใครเป็น mentor ของเราก็คือคนนี้เป็น pcc ได้รับ mentor ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ปกติก็ต้อง 3 เดือนนะครับ อย่างน้อย 10 ชั่วโมงภายใน 3 เดือน เราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาใส่ครับ 24 มีนาคม 20 ถึง 30 June 20 ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปครับ 20 มีนาคม 20 20 มีนาคม 20 นะ ถึงเมื่อไหร่นะลืม ถึง 30 มิถุนา 20 นะครับ เราก็ใส่เข้าไป 30 มิถุนา 20 เลือกเดือนกับปีให้ถูกนะครับ 30 มิถุนา 20 ถามว่าแล้วคุณไปรับ mentoring เนี่ยมาทั้งหมดกี่ชั่วโมง ในใบ cert เมื่อสักครู่เนี่ยมัน 15 ชั่วโมง ใส่ไปเลยครับ 15 ชั่วโมง นะครับ แล้ว ใน 15 ชั่วโมงนี้เขาถามว่า เป็นการทำ group coaching กี่ครั้งกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นก็ใส่ตามจริงไปแต่ปกติโดยเกณฑ์ของ ICF เนี่ย เขาต้องการให้เป็นการโค้ช1ต่อ1อย่างน้อย 10 ชั่วโมง นะครับไม่เกิน 10 ชั่วโมง อันนี้มันเกิน แล้วก็เราก็ใส่ไปครับว่า ก็แปลว่าส่วนเกินส่วนต่างอีก 5 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็น group coaching ไป เสร็จแล้วเราก็ save นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ต้องการหลักฐานให้ดาวน์โหลดอะไรนะครับ แค่กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็ save อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการกรอก mentoring coach นะครับ save เสร็จก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วก็ refresh หน้านี้ให้เรา เห็นไหมครับ ก็จะเป็น mentoring นะครับ 5 ชั่วโมงเป็น group coaching นะครับ อีก 10 ชั่วโมงก็เป็น 1 ต่อ 1 เสร็จแล้วลองดูนะครับว่าถ้าเราจะ edit เปลี่ยนแปลงอะไรเราก็มา edit ตรงนี้ได้นะครับ เช่น อันนี้เรากรอกข้อมูลผิด เราโหลดเอกสารผิด เราก็มา edit ตรงนี้ได้ มันก็จะวิ่งกลับมาที่หน้าที่เราเคยกรอกก็มาแก้ไขข้อมูลแล้วก็เซฟใหม่เท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีสรุปตรงนี้ให้เราครับว่า อ๋อ ตอนนี้เรากรอกข้อมูลแล้วเรามี core competency 13 อัน 13 หน่วยกิตแล้ว เย่61.9%แต่ ethic เรายังไม่มี เรามีตัว RD ที่จำได้ครับที่ผมกรอกเรื่อง spiritual enneagram เข้าไป เขาต้องการ 16 เรามี 9 แล้ว เย่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วเราก็ออกจากนี้หน้านี้ได้เลยครับ ออกไปหน้า home ก็ได้ ก็ถือว่าเรียบร้อย จะทำใหม่ก็กลับเข้ามาที่ edit profile scroll down มาที่ my credential แล้วก็คลิกเข้าไปที่ renewal ของ credential อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณครับ